เมื่อความเหนื่อยล้าของพ่อช่างเหล็กพาเขาไปพบเงาลึกลับในกระท่อม และเงานั้นกลับเกี่ยวพันกับอนาคตของลูกชายโดยที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ลมร้อนจากเตาหลอมพัดผ่านใบหน้าของเขา จนผิวแสบราวกับถูกไฟลวก เหงื่อที่ไหลลงมาจากหน้าผากทำให้สายตาของเขาพร่ามัว แต่เขายังคงยกค้อนขึ้น เพราะไม่มีเวลาให้หยุดพัก เสียงตีเหล็กดังสะท้อนก้องทั่วกระท่อม ดังกังวานเหมือนหัวใจที่กำลังเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเหล็กเผาร้อน ผสมกับกลิ่นควันถ่าน อบอวลจนหายใจแทบไม่ออก เขารู้สึกมึนหัวเล็กน้อย เหมือนอากาศในกระท่อมถูกดูดออกไป ทิ้งไว้เพียงความร้อนและความอึดอัดที่กดทับหน้าอกของเขา เขาขยับมือที่สั่น เพราะแรงงานทั้งวันทำให้แทบยืนไม่ไหว แต่ความคิดถึงลูกชายทำให้เขาฝืนยืนต่อไป ในหัวของเขามีเพียงภาพเด็กชาย ที่กำลังเปิดหนังสือใต้แสงตะเกียงเก่า ดวงตาเต็มไปด้วยความฝัน ความฝันที่เขายอมแลกทุกอย่างเพื่อให้เป็นจริง ไฟในเตาเริ่มลุกสว่างขึ้น แสงสีส้มสะท้อนบนเหล็กที่เปลี่ยนสี เหมือนกำลังเตือนบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เงาบนผนังไม้ ยาวขึ้น และบิดเบี้ยวไปตามแสงที่เต้นไหว เขายกค้อนขึ้นอีกครั้ง แต่ทันทีที่ปลายค้อนกระทบเหล็ก เสียงที่ดังออกมา ไม่เหมือนเสียงตีเหล็กเลย มันเป็นเสียงแตก เสียงแหลมคม เหมือนกระดูกหักอยู่ใกล้หูของเขา เขาชะงัก ลมหายใจติดขัด และความเย็นวาบไหลผ่านสันหลัง ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหลังเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว เงายาวบนผนัง เหมือนจะขยับ เหมือนมีคนอีกคนอยู่ในกระท่อม เขากลืนน้ำลาย และหันหน้าช้าๆ แต่แสงจากเตาไฟทำให้มุมหนึ่งของห้องมืดสนิทจนมองไม่เห็นอะไรเลย เสียงบางอย่างดังขึ้น เบา แต่ใกล้จนหัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ มันเป็นเสียงหายใจของใครบางคน อยู่ข้างหลังเขา ชัดเจนจนรู้สึกได้ถึงความอุ่นของลมที่ปะทะต้นคอ เสียงหายใจที่อยู่ด้านหลังของเขา ยังคงดังชัด เป็นเสียงหายใจของคนจริงๆ เสียงที่หนักและช้า เหมือนคนที่ยืนอยู่ใกล้มากจนลมหายใจพัดผ่านต้นคอของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมาจากกอก เลือดในกายไหลเร็วขึ้น จนแขนทั้งสองข้างสั่นเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ เขาไม่กล้าหันหลังทันที ร่างของเขาแข็งเทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดิน แสงไฟจากเตาหลอมยังคงสว่าง แต่ไม่สามารถทำให้ความมืดในมุมหนึ่งของกระท่อมจางลงได้เลย เขากลืนน้ำลายที่ขมเหมือนโลหะ และสูดหายใจลึก พยายามตั้งสติ แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่า มีสิ่งที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ยืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจที่กระทบต้นคอ ค่อยๆ ถอยห่างออกไป ก่อนที่ความเงียบจะเข้ามาแทนที่ เป็นความเงียบที่กดทับหัวใจ เหมือนเสียงทั้งหมดในโลกถูกตัดขาดไปทีละชั้น เขาตัดสินใจหันหลังทันที แรงหมุนของร่างทำให้ฝุ่นในอากาศฟุ้ง แต่เมื่อเขาหันไป ที่ตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่เลย แต่เขารู้ว่าความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้น มันไม่ใช่ภาพลวงตา ไม่ใช่ความเหนื่อย ไม่ใช่ความคิดที่หลอกตัวเอง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าหนังเก่าขยับไปบนพื้นไม้ เกิดเสียงดังที่ทำให้เขาสะดุ้งเอง เขาพยายามมองไปทุกมุม แม้แต่ช่องใต้โต๊ะ หลังเตาไฟ ข้างถุงถ่าน แต่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ มีเพียงไฟจากเตาหลอม ที่ส่องแสงแรงจนทำให้เงาของเขายาวผิดปกติบนผนัง เงานั้นยืดยาวจนดูเหมือนคนอีกคนหนึ่ง ร่างผอม คอยาว และไหล่กว้างเกินกว่ารูปร่างของเขาเอง เขาหายใจช้าลง แต่ความรู้สึกหนาววาบยังไม่หายไป มันเหมือนมีตาคู่หนึ่ง มองดูเขาจากในเงานั้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ผนัง และตรงจุดที่เงายาวผิดรูป เขายื่นมือเข้าไปในเงามืดนั้น เหมือนอยากพิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไร แต่ทันทีที่มือของเขาเข้าไปถึง เขารู้สึกถึงลมเย็นจัด เย็นจนเหมือนมือของเขาถูกจุ่มลงไปในน้ำแข็ง ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู และไม่มีแหล่งอากาศเย็นเลย เขาถอนมือกลับอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขาแรงขึ้น จังหวะเต้นหัวใจของเขาดังจนได้ยินในหูของตัวเอง เขาพูดกับตนเองในใจว่า เขาต้องหยุดคิดมาก เพราะต้องทำงานต่อ ต้องหาเงินค่าหนังสือให้ลูกชาย ต้องซื้อรองเท้าที่เหมาะกับโรงเรียนให้เขา ต้องซื้อกระเป๋าใหม่ เพราะใบเดิมขาดจนซ่อมไม่ได้แล้ว เขาจึงเดินกลับไปหยิบค้อน เพื่อเริ่มงานต่อ แต่ทันทีที่มือของเขาจับด้ามค้อน เขาได้ยินเสียงบางอย่างอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหายใจ แต่เป็นเสียงร้องเบาๆ เหมือนเสียงเด็กผู้ชายที่เจ็บปวด เสียงนั้นดังมาจากมุมมืดเดิม เสียงที่เหมือนลูกชายของเขา เสียงเรียกเบา เหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ เหมือนเด็กที่ร้องออกมาจากที่ที่มองไม่เห็น เสียงที่ทำให้เลือดในร่างของเขาเย็นลงทันที เขาปล่อยค้อนหลุดจากมือ มันตกลงบนพื้นไม้และดังอย่างรุนแรง แต่เขาไม่ได้สนใจเสียงนั้นเลย เขาจ้องไปที่มุมมืด หูของเขาตั้งใจฟัง หัวใจของเขาเต้นแรงและเร็วขึ้นจนเจ็บหน้าอก เสียงเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม เสียงสั่น เสียงอ่อน เสียงที่เขาคุ้นเคยที่สุดในชีวิต เพราะเป็นเสียงของลูกชายของเขาเอง เสียงพูดว่า พ่อ ช่วยด้วย หัวเข่าเขาอ่อน เหมือนร่างจะล้ม เพราะลูกชายของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ลูกอยู่ที่โรงเรียนในอีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากที่นี่หลายกิโลเมตร เขาเริ่มสั่น ทั้งตัว ทั้งใจ ความสับสนและความกลัวปะทะกันในหัว จนเขาไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นความจริง ไฟในเตาหลอมลุกโชนขึ้นอีก แสงของมันวาบจนเหมือนจะระเบิด และในแสงนั้น เงามืดในมุมนั้น เริ่มขยับอีกครั้ง เหมือนกำลังออกมาหาเขาอย่างช้าๆ เงามืดที่ขยับออกมาจากมุมกระท่อม ยังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้เขาช้าๆ เหมือนมีชีวิต เหมือนมีเจตนา เหมือนต้องการจะสื่อบางอย่างให้เขารู้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว แต่ขาของเขาเริ่มมั่นคงขึ้น เพราะเสียงลูกชายที่ดังในหัว ไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงของความหวัง เสียงที่ทำให้เขายืนสู้กับความกลัว เขาจ้องไปที่เงานั้นอย่างแน่วแน่ และเอื้อมมือออกไป แม้รู้ว่ามันเสี่ยง แม้รู้ว่าความกลัวกำลังกัดกินหัวใจเขา ทันทีที่มือของเขาแตะเงามืด ไฟในเตาหลอมลุกขึ้นสูง ส่องสว่างทั่วกระท่อมจนแสบตา และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เขาต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะ เงามืดนั้น ค่อยๆ แตกสลายเป็นประกายแสงเล็กๆ ลอยขึ้นไปในอากาศ เหมือนฝุ่นเหล็กที่ถูกส่องด้วยแสงแดด ละลายไปตามลมอย่างสงบ ในความเงียบที่ตามมา เขาได้ยินเสียงลูกชายอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่ชัดเจน อ่อนโยน ไม่เจ็บปวด เสียงพูดว่า พ่อ ไม่ต้องกลัว ผอมาจะโตให้ได้ หัวใจของเขาเต้นแรง แต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนมีมือเล็กๆ วางบนหัวไหล่ของเขา ให้กำลังใจ ให้สัญญา ให้ความมั่นใจว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ไฟในเตาหลอมดับลงอย่างช้าๆ เหลือเพียงควันอุ่นที่ลอยขึ้นไป พร้อมกับแสงสุดท้ายที่หายไปในอากาศ เขายืนอยู่กลางกระท่อม เงียบ นิ่ง และรู้สึกเหมือนภาระในอกเบาลง เขามองไปที่ค้อนเก่าของเขา ค้อนที่เป็นสักขีพยานทุกหยดเหงื่อ ทุกความเจ็บปวด และทุกความหวังของเขา เขายกมันขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ แววตาของเขาเปลี่ยนไป ภายในดวงตาของเขา มีประกายไฟสว่างขึ้น เป็นประกายที่ไม่ใช่จากไฟในเตา แต่เป็นประกายของความฝัน ความเชื่อ และความรักของพ่อที่ไม่มีวันดับ เขาตีเหล็กอีกครั้ง เสียงกังวานไปทั่วกระท่อม เป็นเสียงที่มั่นคง หนักแน่น เหมือนคำสัญญาที่เขาให้กับลูกชาย เขาจะทำงานให้หนักขึ้น จะสร้างอนาคตให้ลูก จะส่งลูกให้เรียนสูง จนกลายเป็นคนที่เขาภูมิใจ หลายปีผ่านไป ลูกชายของเขาเติบโตขึ้น เรียนจบจากมหาวิทยาลัยที่ดีในประเทศไทย และได้รับงานใหญ่ในเมือง วันหนึ่ง ลูกชายกลับมายังกระท่อมเก่า กอดพ่อด้วยรอยยิ้ม และพูดว่า พ่อ ผมทำได้แล้ว ดวงตาของพ่อช่างเหล็กมีแสงสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง เป็นแสงที่อบอุ่น ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความหมาย แสงนั้นคือประกายไฟที่เขาเคยเห็น ในวันที่เขาแทบจะล้ม ในวันที่เขาเจอเงามืด ในวันที่เขาเกือบหมดแรง แต่ยังยืนอยู่เพื่อลูกชายคนเดียวของเขา และในวันนี้ ประกายไฟนั้นกลายเป็นความจริง กลายเป็นชีวิตใหม่ของลูกชาย และกลายเป็นความภาคภูมิใจ ที่ไม่มีอะไรมาดับได้ เรื่องราวของพ่อช่างเหล็กจบลงด้วยแสงสว่าง แสงที่เริ่มจากเตาหลอม แต่ส่องถึงหัวใจของลูกชาย และส่องต่อไปยังอนาคตของครอบครัวทั้งสองคน ขีดขีดขีด